ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ถ้ายามนี้นางยังอยู่นางย่อมตำหนิว่ากว่าจะไปถึงยอดบันไดคงเป็น100 ปี เฉินเซี่ยงขบคิดพลางรู้สึกไม่พอใจเพราะยามนี้เสียงตำหนิของหลงเสวี่ยอีดังสะท้อนอยู่ในหัวของเขา ถ้าไปถึงยอดบันไดไม่ได้ก็เป็นบุรุษของจักรไม่ได้ เฉินเซี่ยงส่ายหน้าพลางลุกยืนเขาขบฟันเปล่งเสียงคำรามเค้นพลังทั้งร่างเพื่อเดินต่อไป พลังของข้าไม่ได้มีแค่นี้ในหัวใจเทพสังหารยังมีจิตวิญญาณลึกลับอยู่เมื่อยามนั้นมันควบคุมร่างกายข้าใช้ออกด้วยปราณกระบี่ที่ทรงพลังที่สุดการที่ตอนนี้ข้ายังใช้ปราณกระบี่นั่นไม่ได้แสดงว่าข้ายังใช้พลังของตนได้ไม่เต็มที่ แววตาของเขาแน่วแน่เขาคิดว่านี่คือโอกาสดีหากเขานำพลังที่ซ่อนอยู่ออกมาได้เขาก็จะเดินขึ้นบันไดได้ระดับพลังของเขาเองก็จะก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดกระทั่งสังหารศัตรูข้ามระดับได้หลายระดับ ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้น ยามนี้เขาเหน็ดเหนื่อยทั่วร่างปวดระบมทุกครั้งที่ก้าวเดินรู้สึกราวกับร่างจะฉีกออกจากกันด้วยแรงกดดันแต่เขาต้องทน ยามนี้เขาเริ่มก้าวเดินด้วยความเร็วปกติไม่ช้าเหมือนก่อนผิดแค่ตอนนี้จากเหงื่อที่ไหลรินกลายเป็นโลหิตที่ไหลรินแทนแต่ดีที่เขามีโลหิตมังกรหยกคอยฟื้นฟูผิวหนังที่ปริแตกจากแรงกดดัน รุ่งเช้าถัดมาเขายังคงก้าวเดินด้วยความเร็วเท่าเดิม กระทั่งผ่านบันไดไปได้ 5,000 ขั้นเขาไม่อยากเชื่อว่าตนเองจะเดินได้เร็วขนาดนี้แม้แต่ละก้าวที่เดินจะเจ็บปวดเจียนตายแต่กลับไม่ตายเขายังทนกับแรงกดดันได้แม้ผิวกายจะปริแตก ต้องไปต่อยิ่งขึ้นได้เร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีที่นั่นมีทางออกอยู่ เมื่อจิตใจแน่วแน่พลังที่มองไม่เห็นก็ปะทุขึ้นในร่างทำให้ทั่วร่างเจ็บปวดจนยากบรรยายแต่เขายังมุ่งหน้าไปอย่างต่อเนื่องด้วยจิตใจที่มั่นคงยามนี้ภูเขาสิงโตขนาดยักษ์ย้ายกลายเป็นเล็กลงในสายตาของเขาความเจ็บที่ประดังเข้ามาไม่ได้ทำให้เขาเจ็บแค่รู้สึกคันเท่านั้นยามนี้เขาเชื่อว่าอีกไม่นานจะไปถึงยอดบันไดได้ เฉินเซี่ยงก้าวเดินไม่หยุดหยาดเหงื่อและโลหิตไหลชโลมบันไดเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสีแดง เมื่อร่างกายได้รับบาดเจ็บและพลังงานถูกเผาผลาญไปอย่างรวดเร็วเฉินเซี่ยงเร่งกินสมโลหิตมังกรผลหงเพลิงและผลโลหิตประณีตเข้าไปเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายและเสริมโลหิต ยิ่งสูงขึ้นไปแรงกดดันยิ่งรุนแรงเป็นเงาตามตัวแต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาลดความเร็วแม้จะก้าวเดินไม่ไหวจนต้องคลานขึ้นไปเขาก็จะไม่ให้ความเร็วลดลงดังนั้นวันนี้เขาจึงมุ่งสูงขึ้นไปได้อีก 10,000 ขั้น ชุดที่เขาใส่อับชุ่มไปด้วยโลหิตเมื่อโลหิตสัมผัสกับเหงื่อที่มีอุณหภูมิสูง มันก็กลายเป็นก้อนโลหิตหล่นลงบนขั้นบันได หลังจากการก้าวเดินและคลานอย่างต่อเนื่อง11วันรุ่งสางของวันใหม่ก็มาเยือนยามนี้ทั่วร่างของเฉินเซี่ยงอับโชกไปด้วยโลหิตและยากที่จะก้าวไปต่อแต่เมื่อแหงนมองและเห็นดวงตะวันรูปศีรษะสิงโตที่เปล่งแสงอันอับอุ่นฉายมายังร่างของตนทำให้ความเจ็บปวดทั้งหมดหายเป็นปลิดทิ้ง มาถึงจนได้ เขามองทะเลเมฆและดวงตะวันที่งดงาม ยามนี้เขาอยู่บนที่โล่งแห่งหนึ่งด้านบนแหงนมองเห็นปลายทางที่เหลืออีกเพียง 1,000 ขั้นสุดท้ายยามนี้ทุกย่างก้าวของเขาทำให้กระดูกทองคำภายในร่างปริแตกแต่โลหิตมังกรหยกก็ช่วยฟื้นฟูอย่างเร็ว ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าตนเองแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนแต่อย่างน้อยๆสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขคือความเร็วในการฟื้นฟูของโลหิตมังกรหยกเพิ่มขึ้นมากหลังจากผ่านการฟื้นฟูร่างกายมาหลายต่อหลายครั้ง เขากินเม็ดยาลงไปหลายเม็ดนำศิลานักพรตออกมาเพื่อเตรียมพร้อม เกิดอะไรขึ้น เขาสังเกตเห็นว่าโลกขนาดเล็กที่อยู่ทะเลนั้นขยายขนาดใหญ่ขึ้น10 เท่าเขาเรียกสัตว์เทพทั้ง5ในทะเลสติมารวมตัวก่อนหน้านี้เขาเห็นว่าพวกมันมีมุกสวรรค์อยู่ตัวละ1 เม็ดแต่ยามนี้พวกมันมี2 เม็ด มุกสวรรค์2 เม็ด นี่ข้าบรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่2แล้วเหรอ เขาก็มองบันไดที่น่าหวาดกลัวนอกจากมันจะช่วยให้เขาดึงพลังในร่างออกมาได้แล้วเขายังบรรลุขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ที่2ตอนนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นทำให้ความรู้สึกเจ็บจากแรงกดดันน้อยลงมาก หลังพักไปหลายวันเขาก็เริ่มมุ่งหน้าต่อปลายทางยังมีเป้าหมายรออยู่ ในนั้นจะมีอะไร เฉินเซี่ยงอยากรู้การที่เดินขึ้นมาข้างบนนี้ได้ก็ทำให้เขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วยามนี้เขาใกล้ถึงสุสานมากขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มไม่สนใจว่าในสุสานจะมีสมบัติอะไรขอแค่เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นก็พอ ไม่มีอะไรต้องกลัว เขากำหมัดแน่นก้าวเดินพ้นบันไดเข้าไปในปากของสิงโต เบื้องหน้าของเขาเป็นเส้นทางสายหนึ่งเขาค้นหากลไกอย่างละเอียดแต่ไม่พบเขาจึงเดินเข้าไปและนำมุกราตรีออกมาให้แสงสว่าง ทางเดินเงียบสงัดขนาดเขาก้าวเดินมีเสียงแต่กลับไม่ได้ยิน หลังเดินลงไปตามเส้นทางได้หนึ่งชั่วยามเขาก็มาถึงบริเวณที่มีประตูบนประตูมีรูปสลักเป็นสิงโตและมีช่องให้ใส่กุญแจ ประตูบานนี้ก็มีให้ใส่ดาบมังกันครามแต่ด้วยขนาดที่ใหญ่เกินไปของดาบจึงไม่สามารถใส่ได้ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงปรับขนาดของดาบให้พอดี จากนั้นใส่เข้าไปในช่องกุญแจ เมื่อประตูเปิดแรงดึงดูดที่รุนแรงก็นำร่างของเขาเข้าไป คราวนี้จะเจออะไรอีก เขาปรากฏตัวยังโถงขนาดใหญ่ที่สว่างไสวรอบข้างมีเสาศิลาขนาดใหญ่ที่สลักเป็นรูปมังกรหงส์เพลิงสิงโตพยัคฆ์และสัตว์อสูรยักษ์ย้ายอื่นๆภายในโถงยังมีเวทีสีดำที่สลักด้วยรูปแบบวิญญาณซับซ้อน ที่นี่ที่ไหน เฉินเซี่ยงขบคิดพลางหันมองรอบๆก็ที่ที่เจ้าต้องการไง เสียงของคนผู้หนึ่งดังมาทำให้เขาตกใจหากเป็นเสียงผู้อื่นเขาจะไม่ตกใจแต่เสียงเมื่อครู่เป็นเสียงของเขาเอง ทันทีที่สิ้นเสียงเบื้องหน้าเฉินเซี่ยงก็ปรากฏเงาร่างของตัวเขาอีกคนมันสวมใส่ชุดสีดำใบหน้าเคร่งขรึมในมือถือกระบี่มังกันครามที่แผ่ปราณมังกรที่รุนแรง กระบี่มังกันคราม เฉินเซี่ยงตกตะลึงกระบี่มังกรามคือ1ใน7กระบี่มังกรหลงเสวียอีเคยกล่าวว่ามันเป็นกระบี่ศักดิ์ที่เข้าใกล้ความเป็นกระบี่เทพหากผู้ที่ใช้มันทรงพลังก็สามารถต่อกรกับอาวุธเทพได้ ถูกต้อง ถึงดาบมังกันครามสังหารปีศาจของเจ้าจะทรงพลังกว่ากระบี่มังกันครามของข้าแต่มันไม่มีทางแสดงพลังที่แท้จริงได้หรอกเฉินเซี่ยงอีกคนกล่าว เจ้าเป็นใคร เฉินเซี่ยงคิดว่าเป็นภาพลวงตาแต่มันเหมือนจริงมากและแข็งแกร่งไม่ต่างจากตัวเขาเอง ข้าไม่ใช่มนุษย์ข้าเป็นจิตวิญญาณที่คุ้มครองสุสานแห่งนี้ข้าสามารถแปลงร่างเป็นผู้ใดก็ได้ที่ข้าเห็นทั้งยังมีระดับพลังที่เท่ากัน แต่ข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้าเพราะข้าสามารถแสดงพลังทั้งหมดที่เจ้ามีได้แต่เจ้าทำไม่ได้ เฉินเซี่ยงอีกคนเย้ยหยัน เขายืนถือดาบมังกันครามพลางมองอีกฝ่ายอย่างระมัดระวังเพราะเมื่อครู่อีกฝ่ายปล่อยจิตสังหารออกมาหมายความว่ามันไม่ได้มีเจตนาดี แสดงว่าก่อนหน้านี้เจ้าคงแปลงร่างเป็นผู้เชี่ยวชาญมาแล้วหลายคน ทำไมเจ้าถึงไม่แปลงร่างเป็นผู้เชี่ยวชาญพวกนั้นมาจัดการกับข้าเฉินเซี่ยงกล่าวถาม ความสามารถของข้าใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นข้าถูกนำมาไว้ที่นี่เพื่อรอให้มนุษย์ผู้แรกเข้ามาแปลงร่างเป็นคนผู้นั้นและสังหารมันทิ้งข้าก็จะได้รับจิตวิญญาณของผู้ที่สังหารและกลายเป็นคนผู้นั้นแทน นั่นเป็นวิธีเดียวที่ข้าจะออกไปจากที่นี่ได้จะว่าไป ข้าก็มีชื่อเหมือนกันข้าชื่อว่าโชเฟยมันยิ้มพลางกล่าวอย่างมั่นใจถึงตัวเจ้าจะอ่อนแอแต่เจ้ายังฟันฝ่าข้ามบันไดนั่นมาได้นับว่าโชคดีมาก เพราะหากเจ้าไม่มาข้าก็ไม่รู้ว่าต้องอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหน เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าจิตวิญญาณดวงนี้ถูกกักขังเพื่อรอให้คนเข้ามา อยากจะเป็นข้าเหรอ ฝันไปเถิดถึงเจ้าจะมีระดับพลังทัดเทียมข้าแต่ตัวเจ้ามีก็แค่จิตวิญญาณไม่มีทางเป็นข้าได้ที่สำคัญข้าไม่ปล่อยให้เจ้าทำแบบนั้นแน่เฉินเซี่ยงไม่กลัวโชเฟย ฮ่าฮ่าฮ่า มันหัวเราะลั่นพลางถ่ายพลังเทพเข้าไปในกระบี่มังกันครามจนทำให้กระบี่เปล่งแสง พลังของอีกฝ่ายเหมือนกับเฉินเซี่ยงราวกับมันเป็นตัวเขาอีกคนหากเขาไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองเขาไม่มีทางเชื่อเด็ดขาดว่าจะได้พบจิตวิญญาณแบบนี้ ขอบคุณที่เจ้าครอบครองพลังที่น่าสนใจ ขอบคุณที่เจ้าครอบครองทักษะสังหารพิภพสวรรค์55ขณะกล่าวเงาร่างของมันก็หายไป เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังมิติเฉินเซี่ยงตกตะลึงอีกฝ่ายขโมยพลังและความสามารถของเขาไปหมดแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากกว่านั้นคืออีกฝ่ายลอกเลียนทักษะสังหารพิภพสวรรค์ด้วย เขาเดาว่าอีกฝ่ายคงลอกเลียนจิตวิญญาณเทพของเขา ตัวตนของเจ้าจะถูกฆ่าแทนที่ โชเฟยหัวเราะลั่นเสียงสะท้อนไปทั่วโถงเพราะฉะนั้นเจ้าตายได้แล้ว ขณะที่เฉินเซี่ยงหันกายกลับมาอีกฝ่ายก็ปรากฏขึ้นไม่ห่างและแทงกระบี่มกราครามที่อัดแน่นไปด้วยพลังเทพเข้าใส่หัวใจของเขาอย่างแม่นยำแต่ในจังหวะนั้นเกราะเทพเต่าทมิฬกลับปรากฏขวางกั้นการจู่โจมแต่ร่างของเขายังถูกกระแทกปลิว เมื่อเห็นเกราะเทพเต่าทมิฬอีกฝ่ายขมวดคิ้วสีหน้าดูโกรธเคืองมันไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงมีเกราะที่ทรงพลังขนาดนี้ เฉินเซี่ยงหยุดยืนได้อย่างมั่นคงโดยไม่ได้รับบาดเจ็บเขามั่นใจแล้วว่าอีกฝ่ายไม่สามารถลอกเลียนอาวุธเทพได้ดังนั้นมันจึงไม่มีหัวใจเทพสังหารและเกราะเทพเต่าทมิฬ ระดับความแข็งแกร่งของร่างกายอีกฝ่ายทรงพลังเทียบเท่าเฉินเซี่ยงมีกายทองคำสยบปีศาจเหมือนกันเขาจึงไม่สามารถใช้พิษกับมันได้ เฉินเซี่ยงยังคงยืนนิ่งแววตาเผยความตื่นเต้นอีกฝ่ายสามารถเอาชนะเขาได้ง่ายๆแต่การที่เขาจะเอาชนะอีกฝ่ายกลับเป็นเรื่องยากแต่นี้ก็เป็นโอกาสที่หาได้ยากเหมือนกัน เอาชนะมันได้ก็เท่ากับเอาชนะตัวเองได้ เฉินเซี่ยงเก็บดาบมังกันครามเขาตัดสินใจจะไม่ใช้อาวุธเทพเขาจะใช้พลังของตนเอาชนะมัน กระบี่เมื่อครู่โชเฟยมั่นใจว่าจะปลิดชีวิตของเฉินเซี่ยงได้มันจึงจู่โจมเต็มกำลังแต่กลับไม่สำเร็จมันต้องเอาชนะเฉินเซี่ยงให้ได้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นผู้พ่ายเอง เจ้ายิ้มอะไร เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงเก็บดาบมังกันครามมันก็เริ่มสงสัยหรือเจ้าจะยอมแพ้ ยอมแพ้ ไม่มีทาง เจ้าสำคัญสำหรับข้ามากนานแล้วที่ข้าไม่ได้เห็นผู้ที่มีพลังทัดเทียม ตัวเจ้าจะกลายเป็นก้อนหินให้ข้าเหยียบข้าไปอีกขั้นหากข้าเอาชนะเจ้าได้ก็เท่ากับข้าเอาชนะตัวเองได้เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างมั่นใจเพราะหลังจากผ่านบันไดแสนขั้นมาได้จิตใจของเขาก็เข้มแข็งขึ้นมาก โชเฟยคือจิตวิญญาณร่างกายมันเป็นผู้บ่มเพาะมีอารมณ์เฉกเช่นมนุษย์และคำกล่าวของเฉินเซี่ยงก็ทำให้มันโกรธมากมันจึงกวัดแกว่งกระบี่ใช้ออกด้วยเพลงดาบคลื่นคลั่ง1ใน7เพลงดาบสังหารมังกรเข้าจู่โจม เพลงดาบที่ปลดปล่อยออกมาทรงพลังเทียบเท่าที่เฉินเซี่ยงเคยใช้ทั้งยังสัมผัสได้ถึงพลังพิภพนั่นหมายความว่าแม้โชเฟยจะเพิ่งลอกเลียนจิตวิญญาณของเขาได้ไม่นานแต่มันก็สามารถใช้พลังของเขาได้อย่างคล่องแคล่วนั่นยิ่งทำให้เขาตื่นเต้น คลื่นปราณกระบี่ถาโถมราวกับทะเลคลั่งซัดเข้าใส่เฉินเซี่ยง ยามนี้แววตาของเฉินเซี่ยงจริงจังเหมือนกับยามที่เขาเดินขึ้นบันไดยามนั้นบันไดยากจะก้าวเดินให้ถึงยอดแต่ด้วยหัวใจที่แน่วแน่เขาก็ทำมันได้สำเร็จ ยามนี้ก็เหมือนกันแววตาของเขาดูว่างเปล่าแสงสีขาวส่องออกมาจากดวงตาเขายกหมัดขึ้นช้าๆบรรยากาศโดยเปลี่ยนไปอำนาจที่น่าสะพรึงกลัวราวกับทำลายโลกได้ทั้งใบแต่ไร้ซึ่งกลิ่นอายปรากฏหัวใจเทพสังหารเต้นรัวพลังเทพภายในร่างเคลื่อนมารวมตัวที่หมัดโดยไม่ผ่านเส้นลมปราณ หมัดสังหารพิภพสวรรค์ ชื่อวิชาปรากฏขึ้นในหัวเมื่อปราณกระบี่กำลังจะสัมผัสร่างเฉินเซี่ยงก็เหวี่ยงหมัดเข้าปะทะทันที พลังที่รุนแรงสองสายเข้าปะทะเสียงระเบิดดังสนั่นราวกับก้องไปทั้งโลกแรงระเบิดทำให้ทั้งสองถอยห่างจากกันหลายสิบจ้างแต่โชเฟยกลับประหลาดใจเพราะเมื่อครู่กระบี่มังกันครามของมันเกือบจะหลุดมือ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ